สอนมาชีเลตเป็นมอนาวด์่ายไ้วือไรไหมเนี่ยนี่มันสุกแล้วแต่อันนี้ยังไม่สุกอะไ้ ยูจ mm. ิน wow. ก็คือราคาเท่าไห่ยูบางเขาประมาณต้้งแต่เยอะมากตลาดมาเดินตลาดแอ่เปิด้มาใหมาน้องกี่เม็ดใม่น้อกินเลยหวานนะ เดี๋ยวน้องไปดูอันี่ไปดู็น้ไม่เหมือนวันนั้นวันนั้นยังเปรี้ยวอยู่แต่ขนมอันนี้ก็น่าอร่อยอร่อยมากที่กินตลอดเลยโอ่เป็นชูทีมยิ่งไส้ทุเรียนยิ่งอร่อยยิ่งไส้ทุเรียนด้วยหรอที่ไหนแล้วก็มีไส้ค่ะแล้วก็มียานค่ะวันนี้เดี๋ยวไปดูไอ้นั่นก่อนแล้วค่อยมาถือแต่นั่นคนยังเยอะเลยเนี่ยขนมที่สอนบอกว่าอร่อยมากมาก อันนี้แหละเออขอยไดงเขาไม่รู้เขาบอกว่าอร่อยมากห้าหยวนก็ได้ใช่ถอนก็คิดว่าสั่งมาห้าหยวนคือขนมจัดขนมมีนนะมีขนมได้วยเหรอโอ้ ขอบคุณค่ะโอ้ยคนเดียวเยอะมากที่มันหลอนางจะลองแป้งก่อนดูสิเด็กสาวคนเยอะอยู่เขาละคะพี่ต้องชิมละสองนุ้ไม่เคยชิมก็ก็ปกติดีเหรอลองบอกก่อนเป็นยังไงเป็นเงี้ มันรู้สึกว่าเป็นยังไงอร่อยเหรออร่อยอร่อยกินไปกินมาๆอร่อยนะหรอโอ้มันจะหอมพวดอะไรอะเครื่องเครื่องมันเทศอือรอุ้ยแล้วพี่บอกว่าอร่อยคืออร่อยคือสนไม่เคยกินแต่คนเยอะมากครั้งนี้เรามาเราไม่ได้เรียนคิวนะ เวลาที่มาซื้อผลไม้พี่จะเห็นว่นาร้นาออ<ช>นนี้คนตอแถวเยอะมากคนเล่นกันเฮ้ของสอนเดี๋ยวมากกินไปกินมาดีนะดีเหรอสองชุบกบกันอันนี้เป็นชนตะลั่นักเขาใครแข่งหกว้าหกห้า้้ก้้ โอเคอืมอร่อยมากเธาก็มันกรอบนอมนุ่มนพี่ต้องบอกพี่บอกไหมก็มันอร่อยให้องเ มันเป็นร้าน,นอยอดนิยมของของพี่เทศเลยอืมแต่ร้านเนี้ที่ผ่านมีหลายคนเยอะม,มากเลยค่ะดีมากส่วนไม่ไดกินขนมอย่างนี้คืออันนี้ก็ครั้งแรกครั้งแรกใช่ไหมมันก็นจะมีครั้งต่อไปแล้ว ก็หนกการตก็ออ้มจะอน้มันดา่าอุ้ย้าเกุเ้ยยืมง่เจาอ่ออนลานานเคเตยยงแบเดินขนาดกี่านะมานัก็จะเึ้นเยอะคุณเจนานุ ฮัลโหที่ฮัลโหลสอื่นุทนส่วนย้นีรก็่ก็ชอบทำ่านกสั่นนัเรายกัสแล้วก็เรียนนี่ตอยังเรยนท่เนื้ท่องน้ท่เอ่อก็จะกุญแจที่ดอไม่ใช่อไม่ใช่หไปทุมาเลยท่า็แต่วิดีโอต่มตจะจดใช้โออ๋อกจะเข้ายืจะเจากูดูงทางเลยนลคะ กูจะทำให้ฮะใช้ช้ากช้า้ากบไม่ใช้จ้าก็ช้าอีกชองเต๋อจะจากูได้หนองหัวี่หน้าแต่สินะเจอกูก็ังอยกอกเธอไปหนอเจกูก็ชอบคงกนุที่ม้ห้องหมอนั่นก็อบยที่คุยที่ยที่คุยี่คที่คุยท้่คุยทยที่คุ่่ยยียท่ย่ก่่ย่่า่

để không nói chơi một quý nhau sẽ chơi cứ ra từ xưa chủ của nó ở kia chẳng phong giờ để nói chơi cứ à chơi lá họ chơi bờ lá nhớ cho sáng sớm té chơi lúc chơi Cú cú ham mua xí nữa họ lúc chơi nó nó mà chơi nên cú chỉ mua là nó chơi lúc chơi nó tao xuống nó tao cú cứ chơi nên tao tao muốn chơi lá nó chủ nó kia cá chụp bờ lá Vì linh cũng gomu cả nó thấy tay thời mà, mặt à, mà mặt bây giờ mà mặt mặt nó mặt mặt lái nó, mặt cũng mà cũng hay nhảy มอหลังกูช่วทำหน้ามองนอตเล็บไปล้างเจ๊กูอยากเปลืองงั้นเจ๊อยเปลืองเนาะ nhớ tao sửa tết cái tao nó tí thôi được chú cầu mồm nè cho một cái để cho cầu mồm กระาเป้ลูัขนมอ้หนอน

สวัสดีแม่เหรอแม่โอ้สวัสดีของคนลาวเรียกเขาพูดว่าสบายดีเคทอรี <c oughs> สบายดีโอเคแม่งั้นเดี๋เอามาสวะ